สวัสดีค่ะ บ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮมนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมกับ งานเปื่อยๆที่ยังไม่สวยเลยนะคะ มาดูงานดิบๆกันนะคะ วันนี้ ในส่วนของผนังภายนอกจะเป็นไม้ฝาเชอร่านะคะ ผนังภายในเป็นสมาร์ทบอร์ด 8 มิลนะคะทุกท่าน ไม้ฝาเชอร่าตอนนี้เรายังไม่ได้ซีลกาวอะไรให้ลูกค้าเลยนะคะ ให้ทุกท่านมาชมการ เข้ามุมเข้าฉาก เข้าองศาให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นเสาหน้า4x4นะคะ ทุกท่านของเราจะ ตัดไม้มาชนแบบนี้เลยนะคะ ทุกท่าน ตัดมาชนแล้วเราจะไม่มีการปิดใด ๆ แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสาที่เป็นเสาบ้านของจริงเลยนะคะ จะไม่ได้มีการมามอบปิดบังอะไรใด ๆนะคะ ของเราจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นหน้าเสา4x4นะคะ 4x4 หน้าเต็มเหล็กกาวไนท์นะคะ นี่นะคะทุกท่านค่ะ ตัวเหล็กกาวไนท์แล้วก็ตีตาแบบนี้ด้วยนะคะ100x100ก็คือ4x4นะคะ100x100เป็น4x4แล้วก็เป็นเหล็กหน้าเต็มด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะแอดมินจะเอาตลับเมตรมาวัดให้ทุกท่านดูนะคะว่า โรงงานของเราเนี่ยใช้เหล็กหน้าเต็มทั้งหมดเลยนะคะ และในส่วนของ เนี่ยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ซีลกาวให้ลูกค้านะคะ เราจะซีลกาวทุกหลังนะคะ เราทำตั้งแต่หลังแรกจนถึงหลังปัจจุบันทุกหลังงานของยิ่งรวยยิ่งเจริญนะคะ ยิงกาวอัดกาวซีลกาว ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เก็บงานอีก นะคะ แล้วก็นี่นะคะให้ทุกท่านมาดูว่าตัวเหล็กโครงรับผนังที่เราใช้ให้กับลูกค้าทุกหลังเลยนะคะ เราจะใช้โครงใหญ่แบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวใหญ่นะคะลูกค้าสังเกตว่างานของยิ่งรวยยิ่งเจริญจะไม่มีการมาหม้อปิดอีกทีนึงนะคะ หลายๆที่อาจจะเอาหม้อมาปิดเนื่องจากว่าใช้เหล็กตัวเล็ก พอเราใช้เหล็กตัวใหญ่ปุ๊บหน้าเหล็กนะคะ จะใหญ่ตัวอลูมิเนียมนะคะจะหน้าพอดีตรงนี้เลยนะคะ จะหน้าพอดีเหล็กนะคะ แล้วก็ในส่วนของไม้เชอร่าแล้วก็ไม้ผนังภายในที่เป็น8 มิลนะคะจะพอดีกับวงกบอลูมิเนียมนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ชมภาพท้ายคลิปนะคะ ว่าวงกบที่พอดีเนี่ย จะ วงกบที่พอดีกับงานของตัวนี้นะคะ จะเสมอและสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ชมนะคะ เอ๊ะวันนี้ทำโอหรืออะไรทำไมยังไม่มีใครเลิกงานเลย <laughs> ยังได้ยินเสียงกันอยู่เลยนะคะ นี่ตัวนู้นก็จะเป็นงานที่พ่นสีแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวแอดมินพาไปชมวันหลังนะคะ ส่วนหลังนี้นะคะมาพามาชมงานดิบๆเลยนะคะ พามาชมงานแบบ เรียวๆนะคะ ก็ของโรงงานเรานะคะ ก่อนที่จะลงสีรองพื้นนะคะ เราจะซีลกาวอัดกาวตรงนี้ให้ลูกค้านะคะ ทุกชิ้นงานเลยนะคะ ทุกชิ้นทุกมุมนะคะ ซีลกาวอัดกาว กันซึมด้วยนะคะ แล้วก็กันพวกแมลงเล็กๆน้อยๆที่เข้าไป ก่อกวนใจลูกค้านะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับลูกค้ายืดอายุการใช้งานให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ยืดอายุการใช้งานให้กับบ้านด้วยนะคะ ของเราจะซีลกาวแบบนี้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ งานที่เราซีลแล้วนะคะ แล้วเราก็จะโชว์เสาแบบนี้เลยนะคะ แข็งแรงนะคะ ไม่ต้องกลัว ว่าเอาอะไรมาปิดแล้วโอกาส จะหลุดไหมนะคะ ถ้าบางที่ก็จะเอาตัวฉากมาปิดนะคะ เพราะว่าเหล็กข้างในเป็น
เหล็กตัวเล็กนะคะ
ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เหล็กอะไรมาปิดแล้วนะคะ ไม่ต้องมีมอบอะไรมาปิดแล้วนะคะ เป็นเสาเป็นงานจริงๆเลยนะคะ เป็นงานจริงแล้วก็แข็งแรงแน่นอนค่ะ สวยด้วยนะคะ เวลาทำสีเสร็จแล้วเนี่ยสวยดูดีมีราคามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูไม้ฝาฝั่งนู้นซิช่างทำงานดีไหมนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ลูกค้าชมทีมงานยิ่งรวยยิ่งเจริญหน่อยนะคะ ชมหน่อยนะคะ ขออนุญาตชมนะคะ ทีมงานเรา เนี่ยค่ะ ห่างจากขอบนะคะ ลูกค้าหลักมิลเท่านั้นนะคะ หลักมิลเท่านั้นนะคะ ที่นี่คือดูแลงานเนี่ยเฮียดูแลงานเอง แล้วก็มีผู้ควบคุมงานหลายคนมากๆเลยนะคะ ทำงานได้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ปรบมือเลย <laughs> สวยงามค่ะ ดีใจ <laughs> วันนี้นะคะ คลิปนี้แอดมินก็ขอตัวเลยนะคะ เอ๊ะข้างในไม่หยุดหรอวันนี้ <laughs> ตอนนี้มันเวลา5 โมงแล้วนะคะ5 โมงแล้ว ทำโอเหรอ ทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยทุกหลังนี่นะคะ เป็นงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยในที่นี้ก็คือพ่นสีเรียบร้อยเนี่ยค่ะ เมื่อกี้ให้ทุกท่านชมเสานะคะ ตัวเสาที่บอกว่าที่แอดมินบอกว่าไม่ต้องมีเหล็กอะไร หรือตัวพลาสติกตัวเหล็กอะไรมาครอบแล้วนะ เนื่องจากว่าตัวนี้นะคะ แข็งแรงที่สุดแล้วนะคะ แล้วเราเป็นเหล็กตัวใหญ่เนี่ยนะคะ ตัวขอบอลูมิเนียมที่แอดมินบอกว่าถ้าภายในโครงตรงนี้เราใช้ตัวใหญ่ วงกบอลูมิเนียมนะคะ ที่เราจะใช้อันนี้งานยังเลอะอยู่นะคะ ทุกท่านขออภัย เพราะว่าช่างก็กำลังเก็บงานนะคะ ตัวกรอบอลูมิเนียมเนี่ยจะพอดีกับตัววง ตัวเหล็กนะคะ อันนี้ยังไม่ได้อุดรูนะคะ ยังไม่ได้อุดรูยังไม่ได้เก็บงานส่งนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวผนังภายนอกจะเสมอ นะคะ จะไม่ต้องมามีหม้อมาปิดแล้วค่ะ ไม่ต้องมีหม้อปิดนะคะ อันนี้เดี๋ยวยิงกาวเพิ่ม เนี่ยค่ะผนังภายนอกจะเสมอกับกรอบอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ผนังภายในค่ะ ตัวภายในนะคะก็จะเสมอกับอลูมิเนียมเช่นกันนะคะไม่ต้องมีมอบมาบังแล้วนะคะอันนี้เป็นงานสดๆแท้ๆเรียวๆเลยนะคะคลิปนี้ไม่มีตัดนะคะก็เนี่ยค่ะตอนนี้ภายในหลังนี้ก็เหลือติดในส่วนของอุปกรณ์ไฟเก็บยิงกาวนะคะมอบยังไม่ได้ยิงกาวนะคะมอบล่างที่เราใช้ภายในจะเป็น UPVC นะคะ เนี่ยค่ะทุกท่านค่ะ เสมอแบบนี้เลยนะคะงานพรีเมียมมากๆนะคะสวยงามมากๆเลย นี่นะคะ ทำโอเหรอวันนี้ อ๋อโอเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> นี่นะคะสวยงามนะคะตัวนี้เดี๋ยวช่างยิงเพิ่มนะคะทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตัวนี้ที่เราใช้นะคะจะเป็นกาวอะคริลิกนะคะที่ใช้ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นกาวอะคริลิกนะคะกาวอะคริลิก ตัวนี้กันตกยกบานมีให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้เดี๋ยวช่างจะเป็นตัวตั้งล้อตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งนะคะ ก็ตั้งล้อเรียบร้อยก็จะมีตัวอุดรูมาอุดให้นะคะตัวอุดรู นี่นะคะสวยงามมากๆเลย ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บสีเลยค่ะอันนี้เป็นแค่รองพื้นเองนะคะ ยังเป็นรองพื้นอยู่ตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้สีจริงแล้วค่ะตัวนี้สีจริงแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทานะคะตรงนี้ยังไม่ได้ทาสีเป็นรองพื้นอยู่นะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านแบบนี้ทุกหลังเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ